นี่ไอ้ส้ม ตีมาเมื่อวานเนี่ย แผลใกล้หายแล้ว แดง ไอแดง เป็นมาล่อเหรอ น่าจะใช่มาล่อนะ ดูดิ ดูหน้ามันดิ ดูหน้ามัน ดูหน้ามัน ใช่มาล่อไหม ไม่รู้เหมือนกัน ไปอีกส้มหนึ่ง เป็นไก่เยีย ไก่เยีย ไก่เยีย ดูหน้ามันดิ ละ ไก่เยีย ไก่กระเทยฮะ เป็นกระเทยนะ กระเทย ไม่ดูไอ้เท่ากัน มาเลย จับยาก นี่ได้มันมาแล้ว ลูบหลังก่อนเลยนะฮะ นี่ดูหน้ามันฮะ แล้วดูตอมันฮะ ตอแหลมมาก ดูหน้ามันดิ หน้ามันคือ สุด นะ นี่หางสวยนะฮะ มานี่ อู้ หน้าแบบแดงมาก ตัวก็แดง สวยมาก อันนี้เคยไปตีแล้วชนะด้วยนะ หัวเนี่ยอะไรเนี่ย อ๋อ แรงมาก มันไปเก็บก่อนนะฮะ นี่ ไอ้เทาน้อยฮะ เทาน้อย เออเนาะ นี่เป็นไก่เหมือนกันฮะ ลูกแจ้ นี่ไงไอ้หวาย หวาย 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 นะ มันจะตีมือนะ โอ้ ไอ้หวาย อันนี้เคยตีแล้วชนะมาด้วย ไม่มานะฮะ อันนี้ก็ขนสวยนะฮะ แต่มันอายุเยอะอยู่นะฮะ ลมก็แรงแรงแรง ว้าย ดูมันดิ ดูมัน ดูมัน มานี่ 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 ขนสวยมาก Oh my god. มันจะมีไก่ก๊อยอยู่หนึ่งตัว เอาให้ไก่ส้มเอา นี่ เทามาแล้ว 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 นั่นก็ไก่ตัวหนึ่ง นั่นนะฮะ เทา เทา เทาไปไหนแล้ว นี่ก็ไอ้ส้มนะฮะ บอกเลยนะว่าเคยตีชนะแล้วนะฮะ นี่ แบบคอแบบสวยมาก ดูหางก็เยอะด้วย นี่เป็นแดงหล่อ เป็น น่าจะเป็นม้าล่อนะ คนนะ ดูหน้ามันดิ ดูหน้ามัน เนี่ยอะไรหรอ ตัวมันคือใหญ่มาก ดูตัวมันดิ จะเอาไปตีอยู่ไอ้ตัวเนี้ย นี่ หวาย ไก่หวาย มีลูกสีเทาด้วย ไก่น้อย แต่มันสีเทาอะ มันดูแปลกมาก ตัวอื่นสีเหลืองสีดำหมดเลย นั่น นั่นด้วย นั่นด้วย ไก่แดงนะ